มาพี่น้องมื้อนี้สิพามาเกาะติดเนาะเกาะติดสถานการณ์น้ำอยู่ เขื่อนน้ำอูนเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งดูว่าน้ำอูนมันเป็นแนวใดมื้อนี้ มาเบิ่งดู น้ำในเขื่อนน้ำอูนมันหลายมันน้อยปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง เขื่อนน้ำอูนนี่ก็ถือว่าเป็น แหล่งหล่อเลี้ยงชาวสกลนครเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปใช้ในการเกษตร หลายอำเภอพี่น้องเอ้ยเป็นเขื่อนที่ใหญ่ เป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดของ จังหวัดสกลนครก็ว่าได้จ้ะพี่น้อง ใหญ่ก็จะกว้างขวาง ครอบคลุมจังแม่นจะอำเภอจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นปากกระโถนผายน้ำล้นเนาะ ถือว่าปีนี้นี่ น้ำบ่หลายจ้ะพี่น้องน้ำบ่หลาย ปีปีตอนนั้นเนาะเฮาพากันมาเกาะติดเนาะปีตอนน้ำท่วมเมืองสกลพี่น้องเอ้ยมันเป็นตาย้านอันนี้เด้ มันไหลลงอันนี้เนาะบุ้ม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 ในปากกระโถนน้ำล้นนี่พิลึกพี่น้องเอ้ยคนพากันมาเบิ่งนี่ก็ในคันเขื่อนนี่ก็เต็มอยู่ มาปีนี้พี่จังบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย จนว่า มาเบิ่งพี่จังมาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวพี่จังแล้วพี่น้องเอ้ยคนมาพากันมาเบิ่งน้ำนะจะมาเกาะติดสถานการณ์น้ำนะ ตอนนั้นน้ำท่วมเมืองสกลเนาะ มาปีนี้ซื้อน้ำก็ค่อยบ่มีพี่น้องเอ้ยถ้าจำบ่ผิดก็ ช่วงเดือนสิงหากันยานี่นะจ๊ะ เมื่อ สองสามปีที่แล้วเนาะเฮาพากันมาเกาะติดเนาะเกาะติดปริมาณของน้ำเขื่อนน้ำอูนเนาะ มันก็ล้นปากกระโถนโอ้ยเป็นตาย้านแต่เด้พี่น้องเอ้ยแถวคันเขื่อนบริเวณนี้ก็คนเต็มจ้ะ บริเวณเขื่อน น้ำอูนนี่ก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้องเอ้ยกว้างขวางเลยเด้อ สักแม่นสักอำเภอเด้ควบคุมนี่ เป็น แม่นเป็นเขื่อนเขื่อนใหญ่จ้ะที่หล่อเลี้ยงชาวสกลนครเนาะหลายๆอำเภอเนาะ ไหลลงไปสู่อำเภอเมืองแหละจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นปากกระโถนผายน้ำล้นเนาะจ้ะ คันเขื่อนก็ยาวพี่น้องเอ้ยพู ฝั่งนี้ก็สิเป็นผายน้ำล้นจ้ะพี่น้อง เป็นผายน้ำล้นล้นลงออกมา อันทางลุ่มนี่ก็เป็นเขต ป่าไม้นี่ก็เป็นเขตของอัน เขื่อนน้ำอูนด้วยจ้ะ เพิ่นปลูกป่าไว้เนาะ ใหญ่จ้ะใหญ่อีหลีจ้ะใหญ่กว้างขวางอีหลี เขื่อนน้ำอูนนี่ สมัยตะกี้เนาะตอนที่ว่า น้ำน้ำน้ำมันขึ้นหลายเนาะเมื่อสามสี่ปีที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องตอนน้ำท่วมเมืองสกลแถวนี้นะจ้ะพี่น้องสองฟากทางนี้รถสิจอดเต็มเลยจ้ะ คนก็เต็มมาท่ากันตั้งแต่เช้าจ้ะจนเกาะติดกันจนฮอดดัน ตลอดเวลาเลยจ้ะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะเพราะว่า ย้านเนาะจ้ะย้านน้ำมันปริมาณหลายแล้วย้านมัน ไอ้ ล้นลงไป ท่วม สกลนครคือกันเนาะจ้ะปีนะ น้ำกับพี่ลึกอีหลีได้พี่น้องปีนั้นนะปีน้ำท่วมเมืองสกลนคร คนนี่เต็มถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพู้นแหละ มาเลยปีนี้แล้วน้ำบ่มีจ้ะพี่น้องน้ำหลายเด้อ แต่ว่าไอ้ใช้ในการเกษตรก็ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่พอใช้อยู่พี่น้องแต่ก็ต้องประหยัดกันแน่จักน้อยเนาะ หันพากันหันมาปลูกพืชที่มันใช้ น้ำน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แบบหน้าปังกะบางพื้นที่ก็อาจสิงดเนาะ เพราะว่าย้านน้ำมันบ่พอใช้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าพูดก็เป็นเป็นภูเขาเลยจ้ะพี่น้องเป็นภูเขา สถานที่ทำการก็อยู่ปู้พี่น้องเลย สถาน ที่ทำการของเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้เจ้าหน้าที่เขื่อนน้ำอูนก็อยู่ตรงปู้อยู่ตรงไกลๆเฮาคอยไปเห็นเพิ่น วิวทิวทัศน์ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ร่มเย็นสบายจ้ะ แหล่งนี้กับพี่น้องชาวสกลนครเฮาก็ ไปพากันมาหาปลาจ้ะ เป็นทั้งอัน ชาวประมงเนาะชาวประมงเพิ่นก็มาหาปลาเนาะหาปลาขายเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เป็นทั้ง ไอ้น้ำไป ไหลไปให้ เกษตรกรหรือว่าชาวบ้านเนาะในจังหวัดสกลนครเฮา ได้ทำการเกษตรจ้ะพี่น้อง เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดจ้ะใหญ่ที่สุดของสกลนครจ้ะเขื่อนน้ำอูนนี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่น้อง ที่เฮาเหลียวเห็นไกลๆพู้น เพิ่นก็ออกเรือมาหาปลาแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วจ้ะพี่น้องเฮาสิไปเบิ่ง ไปกันต่อเนาะ เสียงก็อาจสิแฮเสียงลมก็อาจสิแรงเด้อพี่น้องเว้าก็อาจสิบ่ได้ยินเนาะเสียงมันก็ค่อยเพราะว่าอิ๋วก็บ่ได้ใช้ไมค์เนาะใช้แค่โทรศัพท์อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ลมมันก็สิแรงแหน่แล้วก็ขับรถถ่าย ขับรถถ่ายมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดเสียงลมแล้วก็อาจสิบ่ได้ยินเสียงเว้าปานใดเนาะจ้ะพี่น้องถ้าอิ๋วเว้าค่อยหรือว่า เว้า ผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เฮาก็มาเกาะติดเบิ่งสถานการณ์น้ำเขื่อนน้ำอูนจ้ะพี่น้องว่ามันมีหลายมีน้อยปานใดเนาะอืมแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าน้อยอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่ามันแล้งเนาะปีนี้ฝนบ่ค่อยตกจ้ะพี่น้องก็น้ำก็เห็นส่ำ นี้ล่ะจ้ะเห็นส่ำระดับน้ำที่เราเห็นนี่แหละบ่ค่อยหลายปานใด แต่ก็พอหล่อเลี้ยงชาวสกลนครเฮาดอกจ้ะพอได้ทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่านาปังในบางพื้นที่ก็อาจสิได้หยุดเนาะจ้ะ อาจสิบ่ได้ทำเพราะว่าย้านน้ำมันบ่เพียงพอเนาะชาวเกษตรกรก็สิหันมาปลูกพืชที่แบบว่าใช้น้ำน้อยเนาะจ้ะ แทนการเฮ็ดนาปังแทนเนาะปีนี้ก็ได้ ปีนี้เราก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์นั่นแหละจ้ะพี่น้อง น้ำมันน้อยก็เฮ็ดไปตามมันน้อยแหละเนาะปีใดน้ำหลายเราก็เฮ็ดนาปังคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มาฮอดหม้องนี้ก็มันก็สิเป็นหม้องอัน ทางน้ำไหลลงไปในคลองเด้อพี่น้องเด้อคลองเส้นนี้นี่บ่ใหญ่ปานใดคลองเส้นนี้น้อยลงมาแหน่จักหน่อย คลองมันก็มีหลายสายมีหลายเส้นอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเส้นใหญ่ที่สุดก็คือเส้นลงไปอำเภอเมืองสกลนครพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง